รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเดรสนะเป็นเดรสผ้ายืดอุ่นเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะพี่ข้างหน้านะคะพี่งานจะเป็นคอวีแบบนี้งานป้ายอย่างดีนะตัวนี้งานป้ายอย่างดีนะลูกไม้ด้านหน้านะคะพี่เนื้อนิ่มนะเนื้อไม่คันเนื้อไม่สากแล้วก็มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเลยและชายกระโปรงนะพี่ดูนะอัดพีทให้อย่างดีงานสวยมากๆค่ะแขนใหญ่ใส่สบายนะงานเป็นของสาวอวบนะคะส่วนด้านหลังนะเป็นตัวนี้เป็นผ้ายืดอุ่นเวฟเป็นผ้าเทพเลยผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะด้านหลังจะไม่มีซับในเนื้อผ้าตัวนี้ไม่ต้องรีดเลยผ้าดีมากๆแล้วก็ชายกระโปรงอัดพีทให้อย่างดีค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะด้านหน้าเป็นลูกไม้แบบนี้ค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆเลยค่ะพี่งานเป็น free size มีไซส์เดียวตัวเนี้ยให้พี่พิเศษนะเอาไปแค่สองสี่เก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสี่เก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ของคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยนะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตัวนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะตัวนี้แม่ค้าขอเรียกสีส้มชานะคะพี่ อันนี้นะส้มชานะคะพี่มีส้มเดียวนะสีต่อไปค่ะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นแดงเข้มนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะตัวนี้จะเรียกสีกะปินะคะพี่พี่ดูนะลายสวยมากๆและอัดพีชสวยๆแบบนี้เลยสีกะปินะคะ ถ้าพี่รับสีนี้นะจะเรียกสีชมพูนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นชมพูตุ่นๆนะ สีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ค่ะถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีฟ้าครามนะคะตัวนี้พี่จะได้ตัวนี้นะตัวนี้เรียกสีฟ้าครามนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่า สีกรมนะคะพี่จะเป็นสีกรมแบบนี้นะให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะเป็นชุดเดทผ้าดีมากๆเลยลูกไม้ด้านหน้าเนื้อดีเลยเนื้อนิ่มเนื้อไม่สากนะแล้วก็ซับในอย่างดีเลยให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นอัดพีซสวยๆแบบนี้เลยนะถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีกรมนะคะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าครามนะตัวนี้จะเรียกฟ้าครามค่ะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูตุ่นๆนะ ถ้ารับสีนี้นะพิมพ์ว่าสีกะปินะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีกะปินะ สีแดงเลือดหมูค่ะตัวนี้งานสวยมากๆเลย และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่ดูลายนะให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆเลยตัวนี้